ในป่าลึกลูกกวางตัวหนึ่งที่เพิ่งเสียพ่อแม่ไป กำลังกินน้ำแต่ขาพลัดตกลงไปในน้ำ หมาป่าตัวหนึ่งผ่านมาเห็นลูกกวางตกน้ำพอดี หมาป่าตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยทันที พาลูกกวางขึ้นบกมาอย่างปลอดภัย ลูกกวางแอบติดตามหมาป่าอยู่ห่างๆ รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณที่หมาป่าช่วยชีวิต แต่ก็รู้สึกกลัว วันหนึ่งหมาป่าถูกกับดักของมนุษย์และกำลังดิ้นรน ลูกกวางพยายามช่วยหมาป่าจนหลุดออกมาได้ ลูกกวางพยายามเลียแผลเพื่อรักษาให้หมาป่า เวลาผ่านไปลูกกวางเริ่มเชื่อใจหมาป่ามากขึ้น ลูกกวางคอยติดตามหมาป่าเรื่อยมา แม้แต่กลางคืนก็พักอยู่ด้วยกันช่วยหาอาหารให้ซึ่งกันและกัน หมาป่าก็คอยปกป้องลูกกวางจากฝูงหมาป่าของตนเอง หมาป่ายอมถูกขับไล่ออกจากฝูง เพราะเลือกจะปกป้องลูกกวาง วันหนึ่งพวกมนุษย์เข้ามาในป่าเพื่อล่าสัตว์ ลูกกวางกับหมาป่าต้องหนีอย่างสิ้นหวัง แต่แล้วลูกกวางก็โดนล้อมจับ หมาป่ารีบวิ่งกลับมาล่อมนุษย์ออกไป ทำให้พวกเขาไล่ตามมันแทน ลูกกวางรีบกลับมาอยู่ที่เดิม หวังว่าหมาป่าจะกลับมาแม้จะเริ่มสิ้นหวัง หมาป่าได้รับบาดเจ็บ ทั้งตัวเต็มไปด้วยบาดแผลกำลังจะสิ้นใจ แต่แล้วลูกกวางก็ตามหาหมาป่าเจอ มันร้องให้น้ำตานอง หมาป่าพยายามมีชีวิตต่อเพื่อที่จะได้ปกป้องลูกกวาง ตั้งแต่บัดนั้นลูกกวางและหมาป่าไม่เคยแยกจากกันอีกเลย กลายเป็นเรื่องเล่าของป่าถึงมิตรภาพที่ไม่มีพรมแดนของเผ่าพันธุ์